สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาทำนะคะ ยำซุปหน่อไม้ปลาหมึกกรอบนะคะ แต่เราทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรนะคะในการทำนะคะ เพราะ สูตรในการทำนะคะ เราทำไว้แล้วนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูนะ ปลาหมึกกรอบนะคะ ที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นลงไปนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ มีข้าวคั่ว มีข้าวคั่ว หัวหอมใหญ่นะคะ เครื่องปรุงรสนะคะพริกป่นนะคะ น้ำปลาร้านะคะ ซุปหน่อไม้นะคะ ทำที่เราเคยทำยำนะคะ เราจะยำด้วยหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ยำลงไปในนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีซุปหน่อไม้อยู่ในนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ลองเรามายำแล้วเรามาทานด้วยกันนะคะ ค่ะเรายำเสร็จแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้นะคะ สูตรก็มีนะคะ มีน้ำปลาร้ามีซุปหน่อไม้นะคะ มีหัวหอมพริกป่นนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ค่ะเครื่องปรุงรสในนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำหน่อไม้นะคะ เราเอาไปต้มก่อนนะคะขูดให้เป็นฝอยๆแล้วเราก็ไปต้ม ต้มเสร็จแล้วค่ะ ก็เอาออกมาเติมด้วยน้ำปลาร้าลงไป เอาไปคั่วในหม้อนะคะก็เอาออกมาตั้งนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ซอยหัวหอม แล้วก็พริกป่นนะคะพริกป่นลงไปนะคะ ลงไปนี้ แล้วปลาหมึกกรอบแบบนี้นะคะ เราเอามาหั่นนะคะ หั่นซอยเป็นเล็กๆเล็กๆนะคะ ซอยเป็นเล็กๆเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาอธิบายแล้วเราก็มาทานด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นชิ้นเล็กๆเป็นเนื้อกรอบนะคะ อันนี้เราจะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เราบอกวิธีทำนะคะ อันนี้เราทำไว้แล้วนะ ให้ว่ามีอะไรบ้างที่เราทำนะคะ ก็คั่วไปนะคะ กินไปเผ็ดไหม เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยนะคะ แล้วก็กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วยค่ะ จัดใส่จานเลยจ้ะ กินไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่จานนะคะ นี่ปลาหมึกกรอบนะคะกับซุปหน่อไม้ นี่ค่ะ กินได้เลยจ้ะ กินตรงนี้เลยจ้า รสชาติออกจะ ผ็ดหน่อยนะ นี่นะคะ เติมลงไปนะคะ ทำแล้วก็กินกันเลยนะ นี่ก็มี เราก็จัดให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็มาทานด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ซุปหน่อไม้นะคะกับปลาหมึกกรอบนะคะยำซุปหน่อไม้ปลาหมึกกรอบนะคะก็ยำธรรมดาที่เราเคยทำนะคะมีน้ำปลาร้าด้วยนะคะซุปหน่อไม้มี ซุปหน่อไม้ค่ะหน่อไม้แล้วก็มาขีดให้เอาเป็นแบบว่าฝอยๆนะคะแล้วก็เอาไปเอาน้ำใส่ไปทำให้เขาสุกนะแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็เสร็จก็เอาออกแล้วเราก็มาคลุกเคล้านะคะใส่เครื่องปรุงรสลงไปในที่เราภาชนะที่เราทำนะที่เราทำแล้วเราก็คลุกเคล้ากันไปนะคะแล้วก็มีหัวหอมที่บอกว่า1หัวหอม2เครื่อง ข้าวคั่ว3พริกป่น4น้ำปลาร้า5เครื่องปรุงรสนะคะ6นะคะผักไว้จิ้มนะคะ น้ำตาลทรายน้ำปลาหยอกไปนิดนึงนะคะอันนี้คือเครื่องปรุงรสที่เราปรุงไปในนี้นะคะปลาหมึกก็หั่นให้เป็นปลาหมึกกรอบก็หั่นให้เป็นสอยๆเป็นแบบนี้นะคะเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเขาจะมาแบบปลาหมึกกรอบเป็นแบบนี้นะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะแล้วเรามาลองชิมดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะมาทานด้วยกันเลยนะจ้าเผ็ดๆแซ่บๆสวยๆไปเลยจ้านี่นะคะแล้วก็มาทานเลยนะคะอันนี้ยืนทานเนาะ มา บุฟเฟ่กันเลยจ้า จะเผ็ดนะเนี่ย จะเผ็ดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมานั่ง นี่นะคะอร่อยอร่อย อร่อย อร่อยมากๆค่ะ เราหาเก้าอี้ก่อนนะคะ อร่อยแซ่บๆไปเลยจ้า แซ่บๆมากๆเลยนะคะ ยำปลาหมึกนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ชวนกินชวนทำนะคะ นี่นะคะ แซ่บแซ่บเห็นแค่นี้ละค่ะ ปลาหมึกกรอบนะคะเนี่ย แซ่บเลย ทำในครัว กินผักกรอบนะคะแช่น้ำแข็งเอาไว้ อร่อยอร่อย ทำเสร็จก็ทานเลยนะ น้ำก็อร่อยค่ะ ที่จริงทำคลิปทำนะคะ ทำไปทำมาพอคลิปเสร็จเกิดมาอ้าวไม่ติดแล้วหายหมดเลยต้องมาทำคลิปแบบว่าชวนกินแบบนี้แหละค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะวิธีทำบอกหมดแล้วนะคะแต่ว่าเอากล้องออกมานะคะเอาหายแล้ว หายไปเลยงงเหมือนกันนะก็เลยต้องมาทำใหม่ ทีนี้ว่าวิธีทำเราทำเสร็จไปแล้วเราก็ต้องมาอธิบายสูตรนะคะให้เพื่อนๆได้ฟังนะ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกกรอบนะ เอาไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ต้มให้สุกก่อนแล้วก็มาหั่นเป็นคล้ายๆลูกเต๋าแบบนี้เป็นชิ้นแบบหั่นไปหั่นมาเป็นแบบนี้นะคะให้เล็กๆหน่อยใหญ่ๆมาก ทานแล้วจะกรอบ กรอบแล้วก็อร่อยเลยค่ะ ก็เผ็ดเหมือนกันอะ ก็เลยมาชวนกินกันเลย ยำก็เหมือนเรายำธรรมดานี่แหละค่ะมีเครื่องปรุงให้พร้อมแล้วกันนะ เครื่องปรุงให้พร้อมนะคะแล้วเราก็ยำไป เผ็ดก็อร่อยนะเนี่ย เพราะเป็นปลาหมึกกรอบไง นี่ทำอยู่ในครัวนะคะเนี่ย ทำเสร็จก็มากินกันได้เลยจ้า ผักอร่อย เผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะ แต่ก็อร่อยนะคะ ปลาหมึกเขากรอบใช่ไหมคะมันจะดังกรุบกรุบกรุบนะคะเวลายำกับ ซุปหน่อไม้นี่รสแซ่บใส่ปลาร้าไปด้วยหอมๆเลยค่ะ หอมมาก เพราะหิวกินทำเสร็จก็ทำทานเลยจ้ะ มากินถั่ว ไม่ต้องมีอะไรมากค่ะอาหารจานเดียว ทำเสร็จต้องเปลี่ยน กระทันหันเพราะหายหมด มากินด้วยกันนะคะเผ็ดๆแซ่บๆร้อนๆ ทำกับข้าวเพิ่งเสร็จ แล้วก็ทำยำนี่นะคะยำปลาหมึกกรอบ รสชาติแซ่บๆเลยจ้ะ แซ่บมากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้น้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเผ็ดๆด้วยนะคะวันนี้เผ็ดมาก เนี่ยมากินกันได้เลยนะคะ เผ็ดแซ่บๆขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีแต่ความสุขนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ